สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังสวัสดีค่ะพี่น้องชาวเกษตรกรและพี่น้องประชาชนทุกท่านวันนี้ทางช่องของเราได้มีข้อมูลข่าวสารมาฝากท่านผู้ฟังอีกตามเคยนะคะก่อนจะไปรับฟังกันนะคะก็ขอฝากช่องของเราด้วยค่ะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยค่ะและจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันนะคะ คลังนะคะจ่อชงครม.นะคะเคาะประกันข้าวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะกำหนดพื้นที่เสี่ยง สี่สิบห้า ล้านไร่ใช้งบประมาณเกือบ สามพัน ล้านบาทชี้รูปแบบคล้ายหลักการเดิมนะคะแต่ลดเบี้ยประกันภัยเหลือ ห้าสิบห้าถึงเก้าสิบหก บาทนะคะนางสาวกุลยานะคะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะและโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังนะคะเตรียมเสนอโครงการประกันภัยข้าวนาปีนะคะปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะโดยให้ครม.นะคะซึ่งคาดว่าจะมีการพิจารณาภายในเดือนมีนาคมนี้นะคะเพื่อดูแลให้เกษตรกรนะคะได้รับความคุ้มครองกรณีเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะและภัยจากศัตรูพืชโดยรัฐบาลสนับสนุนค่าเบี้ยประกันภัยนะคะเพื่อจูงใจให้เกษตรกรเห็นประโยชน์ของการทำประกันภัยนะคะพร้อมกับสนับสนุนให้เกษตรกรทำประกันภัยส่วนเพิ่มนะคะเพื่อเพิ่มความคุ้มครองและลดความเสี่ยงในการผลิตนะคะส่วนนายอานนท์นะคะนายกสมาคมประกันวินาศภัยไทยนะคะกล่าวว่าที่ผ่านมานะคะที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารนะคะข้าวแห่งชาตินบขซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เห็นชอบโครงการประกันภัยนาข้าวฤดูกาลใหม่นะคะเรียบร้อยแล้วโดยมีพื้นที่เป้าหมายส่งเสริมการทำประกันภัยบนพื้นที่ปลูกข้าวทั่วประเทศนะคะโดยประมาณ สี่สิบห้า ล้านไร่ใกล้เคียงกับปีก่อนนะคะโดยแบ่งเป็นพื้นที่เกษตรกรที่เป็นลูกค้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะหรือธกส สามสิบ ล้านไร่และพื้นที่เกษตรกรทั่วไป สิบห้า ล้านไร่นะคะหลักการและเงื่อนไขการรับประกันภัยนะคะยังคงคล้ายกับปีที่แล้วนะคะโดยรัฐบาลนะคะจะเป็นผู้อุดหนุนเบี้ยประกันภัยให้นะคะซึ่งใช้งบประมาณ สองจุดแปด ถึง สองจุดเก้า พันล้านบาทนะคะแต่เบี้ยประกันภัยต่อไร่นะคะจะถูกลงกว่าเดิมนะคะเล็กน้อยส่วนความคุ้มครองนะคะยังเหมือนเดิมเนื่องจากเมื่อปี หกสาม นะคะบริษัทประกันภัยนะคะมีอัตราการขอเคลมค่าสินไหมไม่มากนะคะคิดเป็นอัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันภัยซึ่งถือว่าดีกว่าปี หกสอง ที่ขาดทุนอย่างมากนะคะเพราะช่วงที่เกิดสภาพอากาศแปรปรวนนะคะทั้งน้ำท่วมและภัยแล้งทำให้มียอดเคลมสูงเกิน สอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับเงื่อนไขการประกันภัยพื้นฐานนะคะกรณีเกษตรกรลูกค้าธกสคิดเบี้ยประกันภัยเก้าสิบหกบาทต่อไร่เท่ากันทุกพื้นที่นะคะที่ซึ่งลดลงจากปีก่อนที่คิดเก้าสิบเจ็ดบาทส่วนกรณีเกษตรกรทั่วไปในพื้นที่เสี่ยงต่ำนะคะคิดค่าเบี้ยประกันภัยเริ่มต้นห้าสิบห้าบาทต่อไร่ซึ่งลดลงจากปีก่อนที่คิดเบี้ยห้าสิบแปดบาทนะโดยคุ้มครองในกรณีเกิดภัยธรรมชาติเจ็ดภัยนะคะได้แก่ภัยน้ำท่วมฝนตกหนักภัยแล้งฝนแล้งฝนทิ้งช่วงนะคะลมพายุพายุไต้ฝุ่นภัยอากาศหนาวนะคะน้ำค้างแข็งลูกเห็บไฟไหม้และช้างป่านะคะวงเงินคุ้มครองนะคะจำนวน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทต่อไร่นะคะและในกรณีเกิดภัยศัตรูพืชโรคระบาดวงเงินคุ้มครองนะคะหกร้อยสามสิบ บาทต่อไร่นะคะนอกจากนี้นะคะรัฐบาลนะคะยังสนับสนุนให้เกษตรกรทำประกันภัยส่วนเพิ่มเพื่อเพิ่มความคุ้มครองมากขึ้นและสอดคล้องกับสภาวะอากาศที่แปรปรวนในแต่ละพื้นที่นะคะโดยแบ่งตามระดับความเสี่ยงกรณีพื้นที่เสี่ยงต่ำจนถึงพื้นที่ความเสี่ยงสูงนะคะโดยทำประกันภัยส่วนเพิ่มเกษตรกรจะได้รับวงเงินคุ้มครองนะคะเมื่อเกิดภัยธรรมชาติเพิ่มขึ้นในวงเงินสองร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่นะคะรวมเงินประกันภัยที่ได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่นะคะและกรณีเกิดภัยศัตรูพืชนะคะโรคระบาดได้รับวงเงินคุ้มครองเพิ่มอีกหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่นะคะรวมประกันภัยที่ได้รับนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่นะคะค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวเกษตรกรไว้ล่วงหน้าเลยนะคะและอย่าลืมติดตามอัปเดตข่าวสารต่อไปนะคะทางช่องของเรานะคะก็จะติดตามอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องชาวเกษตรกรและพี่น้องประชาชนได้ฟังกันต่อไปนะคะหากชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ